คอนเทนเนอร์โชว์เคสรีวิว ตู้ modular house แบบไม่มีห้องน้ำภายใน บ้านสำนักงาน ออฟฟิศ รีสอร์ท สวัสดีครับท่านผู้ชม คอนเทนเนอร์โชว์เคสมีมากกว่าตู้คอนเทนเนอร์ คลิปรีวิวนี้ครับ จากที่ลูกค้าหน้าเว็บไซต์นะครับ หรือใน YouTube ถามเกี่ยวกับตัวตู้ modular house ที่แบบไม่มีห้องน้ำภายใน แล้วเป็นตัวโปรโมชั่นที่ฟรีแอร์แล้วก็ฟรีค่าขนส่งกรุงเทพและปริมณฑลสำหรับตัวรุ่น หก เมตรนะครับ ว่าเป็นแบบไหนอยากเห็นรายละเอียดกันนะครับ วันนี้ผมพามาดูตู้ใบนี้ครับ ที่เตรียมจัดส่งที่อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกครับ รายละเอียดของตัวตู้ใบนี้มีอะไรกันบ้างมาชมไปพร้อมๆกันเลยครับ ตัวตู้เป็นตู้ประกอบใหม่ครับ โครงสร้างเป็นเหล็กซิงค์เหล็กมอกอและเหล็กไวแฟรงค์ครับ โครงสร้างทั้งหมดถูกพ่นทับด้วยสีกันสนิม ที เอ Red Oxide และพ่นทับด้วยสีจริงของ ที เอ Gripton ครับ ตัวตู้ครับมีขนาดความกว้างอยู่ที่ สามจุดศูนย์ศูนย์ เมตร ยาว หกจุดศูนย์ศูนย์ เมตร สูง สองจุดห้าศูนย์ เมตร ตัวตู้โครงสร้างทั้งหมดครับ ถูกพ่นทับเสร็จด้วยสีกันสนิมเสร็จแล้วนะครับ ตัวตู้จะมีขานะครับสำหรับตั้งตู้สูง สิบ เซนเป็นแผ่นเพจด้วยนะครับจำนวน หก ชุดนะครับ ด้านหน้าของตัวตู้ จะมีการตกแต่งลายไม้เป็นลายเสี้ยนซ้อร่องนะครับ อย่างที่เห็นในภาพเป็นสีน้ำตาลนี่นะครับ จำนวนด้านหน้านี่จะเป็น สาม ชุดนะครับ แล้วก็จะมีการตกแต่งตรงหน้าต่างครับ จะเป็นกันสาดให้เลยนะครับ ตัวนี้หน้าต่างจะเป็นบานเลื่อนสลับขนาด หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ คูณ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ เมตรของฮอฟเฟนพร้อมมุ้งลวดนะครับ ล็อกได้นะครับ เกรด A ยู พี วี ซี ครับ ประตูครับจะเป็นบาน fix ซ้ายขวานะครับ แล้วก็เป็นบานเปิดบานสวิงนะครับ อยู่ตรงกลางนะครับ ขนาดกว้าง สำหรับตัวบานเปิด หนึ่ง เมตร สูง สอง เมตรครับ มีกุญแจลูกบิดล็อกได้นะครับ นี่คือด้านหน้าของตัวตู้ครับ มาดูในส่วนของเรื่องสำคัญครับ ฉนวนกันความร้อนครับ ฉนวนกันความร้อนของตัวตู้ครับ ใบนี้ใช้เป็นแผ่นผนัง Showcase ISOWall ครับ ซึ่งลักษณะของแผ่นคือแผ่นเหล็กด้านบน แผ่นเหล็กด้านล่าง เคลือบสีรีดลายวอลเปเปอร์เพื่อลดการเกาะตัวของหยดน้ำและฝุ่น แล้วก็สีที่ท่านผู้ชมเห็นคือสีขาวนะครับ ส่วนตรงกลางครับจะมีโฟมนะครับ เป็น โฟมชื่อโพลีสไตรีนโฟม คุณสมบัติของโฟมตัวนี้คือกันร้อนเก็บเสียงไม่ลามไฟเก็บความเย็นได้ ซึ่งมีความหนาอยู่ที่ สอง นิ้ว และเป็นวัสดุเป็น food grade นะครับ ก็คือเกรดสำหรับผลิตอาหารห้องเย็นห้อง clean room นะครับ ดังนั้นมั่นใจปลอดภัยแน่นอน และอุปกรณ์ทุกชิ้นของตู้เป็นเกรด A ทั้งหมดไม่ได้เป็นของมือสองนะครับ นี่คือรายละเอียดของตัวผนังและหลังคา ซึ่งเป็นฉนวนกันความร้อนของตัวตู้ใบนี้ครับ ด้านหน้าครับ ตกแต่งลายไม้เสร็จแล้วจะมีตัวโคมไฟกิ่งให้ สอง ชุดนะครับ คือซ้ายขวา แล้วก็ตรงทางเข้านะครับ จะเป็นชุด terrace ไว้สำหรับวางรองเท้าก้าวเข้าตรงนี้ก็จะมีชุดไฟด้านบนให้อีกหนึ่งชุดครับ อันนี้เป็นหลอดไฟตัวโคมสี่เหลี่ยมสีขาวครับ ด้านซ้ายมือของตัวตู้ที่เป็นด้าน สาม เมตรครับ ก็จะมีตำแหน่งของ หน้าต่างครับเป็นบานเปิดนะครับด้านบนคู่บนเป็นบานเปิดส่วนคู่ล่างเนี่ยจะเป็นบาน fix นี่คือคู่บนนะครับก็สามารถเปิดได้นะครับอันนี้เขาล็อกอยู่ด้านในเดี๋ยวฮะเปิดได้นะครับเปิดรับลมออกมาแล้วก็ด้านล่างจะเป็นบาน fix ตัวตู้มีหูหิ้ว สำหรับยกและเคลื่อนย้ายสี่มุมสี่หูสี่ด้านครับ ส่วนด้านหลังครับ จะเป็นด้านทึบหกเมตรจะมีตำแหน่งการติดตั้งเครื่องปรับอากาศเซ็นทรัลแอร์อินเวอร์เตอร์ใหม่มอกเบอร์ห้าขนาด หนึ่งหมื่นสามพัน บี ที ยู ประตูใบนี้มีฉนวนนะครับเปิดก็ฉ่ำเลยนะฮะแล้วก็ พัดลมดูดอากาศฮาตาริขนาดแปดนิ้วแบบมีฝาครอบให้หนึ่งชุด ส่วนด้าน ซ้ายขวามือของตัวตู้ครับจะมีตำแหน่งของ power plug ตัวผู้ตัวเมียแบบกันน้ำพร้อมสาย ground และแท่ง ground อันนี้นะครับตัวนี้เราก็แนะนำให้ต่อ ground ลงไปด้วยนะครับเวลาไปถึงหน้างานแล้วก็สามารถจ้ำไฟเข้าตรงนี้ได้เลยครับหน้าต่างเป็นเหมือนกันครับด้านบนคู่บนนะครับจะเป็น บานเปิดนะครับส่วนคู่ล่างจะเป็นบาน fix ครับก็มีทั้งสองฝั่งเหมือนกันครับ นี่คือรายละเอียดภายนอกของตัวตู้ใบนี้ครับตัวสีครับสามารถเลือกได้นะครับสีผนังและหลังคาครับ แล้วก็สีตัวลายไม้มีสีอ่อนสีเข้มก็เลือกได้อีกครั้งหนึ่งครับ นี่คือภายนอกของตัวตู้ด้านหน้าก็มีสองประตูหนึ่งหน้าต่าง มาดูรายละเอียดภายในของตัวตู้ Modular House หกเมตรใบนี้กันต่อครับ จะเห็นได้ว่าเข้ามาภายในครับ เสียงผมชัดเจนก้องขึ้นแล้วก็ชัดขึ้นแล้วก็ตัดเสียงรบกวนภายนอกชัดเจนนี่คือคุณสมบัติของโฟมโพลีสไตรีนโฟมซึ่งเป็นฉนวนของผนังและหลังคาของตัวตู้ใบนี้ประตูทางเข้าครับนี่นะครับผมเดินเข้ามาเมื่อสักครู่ก็นี่จะเป็นบาน fix ครับตรงนี้เป็นบานกระทุ้งเปิดออกไปครับแล้วก็หน้าต่างครับด้านข้างทั้งสองฝั่งเหมือนกัน จะเป็นบานกระทุ้งเปิดออกไปนี่ครับเพื่อรับลมนะฮะแล้วก็ด้านล่างเป็นบาน fix ครับ อุปกรณ์ไฟฟ้าก่อนครับเริ่มต้นที่สวิตช์ปิดเปิดครับจะเป็นของ ฮาโก้อันนี้คือรีโมทเครื่องปรับอากาศสวิตช์ปิดเปิดก็จะควบคุมทั้งหลอดไฟแล้วก็พัดลมดูดอากาศแล้วก็หลอดไฟโคมด้านหน้าด้วยครับ หลอดไฟครับจะมีภายในห้องจะมีให้ห้าด้านหน้ามีอีกหนึ่งไม่รวมโคมกิ่มอีกสองตัวนี้จะเป็นโคมสี่เหลี่ยมสี warm white แล้วก็ตัวปลั๊กคู่กาวครับเป็นของฮาโก้เหมือนกันเดินหลบแล้วก็ลอยลงมาครับขึ้นมาทั้งหมดมีสี่ชุดให้นะครับตามมุมห้องต่างๆให้เรียบร้อยแล้ว ติดตั้งเครื่องปรับอากาศหน้าต่างบานกระทุ้งสองฝั่งตรงนี้ครับแล้วก็ หน้าต่างบานเลื่อนสลับด้านหน้านะครับเป็นของฮอฟเฟนพร้อมมุ้งลวดให้ นะฮะเวลาเปิด ประมาณนี้ระบบไฟฟ้าครับจากตู้ควบคุมก็จะถูกต่อเข้ามาที่ circuit นะครับตู้ควบคุมแล้วก็ main breaker circuit breaker ต่างๆมีให้ครบแล้วก็ตัวพัดลมดูดอากาศฮาตาริแปดนิ้ว หลอดไฟมีครบแล้วพื้นครับโครงสร้างเป็นเหล็กถักครับพ่นทับด้วยสีกันสนิมจากนั้นปูทับด้วยกระเบื้องยาง ลายไม้พร้อมคิ้ว บัวให้รอบตู้ อย่างที่เห็นครับ นี่คือสีภายในเป็นสีขาวนะฮะตัวนี้ นี่คือรายละเอียดของตัวตู้ modular หก เมตร แบบไม่มีห้องน้ำภายในครับ ตำแหน่งประตูหน้าต่างสีสามารถเลือกได้ครับ สีลายไม้เลือกได้ สีผนังภายนอกเลือกได้ครับ ทั้งหมดเป็นของ ที โอ เอ ทั้งหมดนะครับ เกรด A ทั้งหมด โคมไฟกิ่งตำแหน่งต่างๆ สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความต้องการการใช้งานครับ ครับผม หากท่านลูกค้าท่านใดสนใจหรืออยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมของตู้ใบนี้นะครับ สามารถติดต่อได้ที่ฝ่ายขายที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้า สาม สี่ ห้า หรือที่ ไลน์ โอ เอ แอส ไอ Container Showcase ข้อมูลเพิ่มเติมในหน้าแรกของ ดับเบิลยู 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 ดอท คอนเทนเนอร์โชว์เคส ดอท คอม ยังไงผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะครับ และก็ขอขอบคุณลูกค้าครับสำหรับการสั่งซื้อตู้ใบนี้ครับ ขอบคุณท่านผู้ชมมากครับสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ ขอบคุณครับ